โอ้ โอ้ โอ้มีดบางเฉียบเลยพี่ธนาธรคมเฉียบเลยนะครับ โอ้สไลด์ผมชิมไปแล้วบางมากเลยครับพี่ บางมากเลยพี่ธนากร มีดของพี่ดีมากเลย คมเฉียบดูนะครับพี่ สไลด์4 ทีออกหมดเลยนะครับมีดของพี่ บางมาก บางมากเลยนะครับ
นี่คุณ
มีดของพี่บางเฉียบ มีดบางเฉียบเลยนะครับตอนนี้ เร็วมากเลยของพี่4 ทีหมดเลยนะครับ เราใช้มีดสีคมของพี่ธนากรนะครับ มีดสีคมคมมาก สไลด์วันเดียวเป็นตันๆเลยใช่ไหมย่า
ถูกต้องครับ เพราะว่ามันทำแล้วมัน
เร็วมากเลย
เร็วเลย เวลาเราได้มีเวลามาทำ อย่างอื่น
กล้วยฉาบอีก
เอ็ม
พี่เดี๋ยวส่งไปให้ดูนะครับบ๊ายบายกล้วยฉาบบางเฉียบ สวัสดีครับ